สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมพามาดูการอัปเกรดเครื่องพ่นหมอกของผมครับหลังจากที่ผม ดี ไอ วาย มันขึ้นมาซึ่งผมปล่อยคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับมันออกแบบเป็นฝุ่นจางๆจางมากๆวันนี้ผมได้ทำการอัปเกรดปรับปรุงแก้ไขตัวพ่นหมอกครับดูครับผลที่ออกมาก็คือหมอกของผมกระจายไปทั่วทุกต้นเลยครับเพื่อนๆดูสิครับนี่ผมถือว่าเป็นการอัปเกรดที่แบบโอเคเหมาะสมน้ำสมเนื้อกับสมน้ำสมเนื้อกับราคาที่ผมจ่ายไปนะครับซึ่งเหมาะมากๆเลยครับกับใครที่เลี้ยงต้นไม้ตอนนี้ก็คือใครที่เลี้ยงในห้องแอร์บ้างนะครับในห้องบ้างนะครับเพราะจะไม่มีความชื้นไม่พอนะครับตัวพ่นหมอกตัวนี้ก็จะทำให้ความชื้นเนี่ยพอเหมาะพอควรเหมาะสมที่จะทำให้น้องเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ใบก็จะกางออกมาได้เร็วสวยไม่แคระแกรนนะครับนะครับเพื่อนๆดูได้เลยครับนะสำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวนี้หรือใครที่กำลังมองหาอยู่ใครที่กำลังคิดจะทำก็ถามกันเข้ามาได้ครับปรึกษาได้ครับนะสำหรับแบบใครที่เลี้ยงแบบต้นไม้ไม่เยอะมากไม่เป็นโรงเรือนใหญ่นะครับก็ควรหาเจ้าตัวนี้ครับไปใช้นะครับเพราะว่าหนึ่งคืองบประมาณนี้น้อยนิดมากสองคือเอ่อตัวเล็กใช้พื้นที่ได้ใช้พื้นที่ใช้สอยนะครับน้อยนะครับแล้วก็ประหยัดไฟครับเพื่อนๆผมถือว่าตัวนี้สอบผ่านครับผ่านเลย